พี่รหัส ให้เสียงภาษาไทยโดย JustMaker Studio สวัสดีครับ พี่ชื่อทีเป็นพี่รหัสของน้องฝนเองนะครับ
เอ๊ะ
ฝากตัวด้วยนะครับ
ดูดีอะท่าทางใจดีด้วย โชคดีจังที่มาเป็นพี่รหัสเรา อย่างนี้จะต้อง take care ดีๆ มากๆ เยอะๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาขนมไปให้ทุกวัน ทักเฟซทุกวัน เข้าไปคุยด้วยบ่อยๆ ทุกวัน เออเหนื่อยจังเลย เรียนก็เหนื่อย ยังจะต้องมา take care พี่รหัสอีก กิจกรรมก็แม่งเลย
นี่แน่
อ๋อพี่ธี
<laughs> เป็นไงบ้างครับน้องฝน
เรื่องเรียนก็หนักนิดหน่อย
แปลว่าเรื่อง take care พี่เนี่ยเหนื่อยกว่าสินะครับ อืม
พี่รู้ได้ไงคะ
แหม ไม่รู้ก็เข้าขั้นฉลาดน้อยแล้วล่ะครับ
เถอะความจริงแล้วก็ไม่ไม่ได้เหนื่อยนะคะแต่จริงๆ จริงๆนะคะแง่
หืม พี่ดีใจนะครับ ที่น้องฝนเอาใจใส่พี่นะ
เอ๊ะ
แต่ว่ามันจำเป็นที่จะต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แปลว่าพี่ทีไม่ชอบเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ชอบนะครับ แต่มันหมายความว่ามันเยอะไปต่างหากอะเพื่อนพี่มันยังอิจฉาจะตายชักอะ
เอ๊ะ
เวลาที่น้องไม่สะดวกก็ไม่จำเป็นต้องทักทายไหว้พี่เสมอไปก็ได้นะครับ
สสวัสดีค่ะ
เออจ้า ขนมก็ไม่ต้องเอามาให้ตลอดก็ได้นะครับ มันรบกวนน้องเกินไป
ว้าเรียนไม่ทันแล้ว
ยิ่งการเรียนมันหนักอยู่แล้วด้วย บางทีเรื่องพี่เนี่ยเลิกคิดก็ได้นะครับ เรื่องบางเรื่องน่ะ ถ้ามันเยอะเกินไปมันก็ไม่สบายใจหรอกนะครับ ส่วนตัวพี่นะ ไม่รู้หรอกนะว่าประเพณีรหัสเนี่ยมันเริ่มมาจากไหน แต่การที่คนสองคนมาเป็นพี่น้องกัน มันไม่ได้หมายความว่าแค่เอาขนมแค่ไหว้ปลกปลกก็เป็นพี่น้องกันแล้ว แต่มันต้องมาจากการช่วยเหลือและการเคารพซึ่งกันและกันจากใจจริงต่างหากล่ะ แค่การไหว้ การเข้าไปทัก การให้ขนม มันไม่ได้หมายความว่าน้องเคารพพี่แต่อย่างใด ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการกระทำทั้งหมด ที่พี่เห็นต่างหากล่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เกินไปหรือมันเหนื่อยนัก น้องฝนก็ไม่จำเป็นต้องทำให้หมดก็ได้นะ และอีกอย่าง พี่เป็นพี่รหัสที่โตกว่า แถมเป็นผู้ใหญ่กว่าด้วย พี่ต่างหากที่ควรจะเป็นคนดูแลน้องฝนที่เป็นน้องรหัสของพี่มากกว่านะ
ขอบคุณค่ะ
งั้นเย็นนี้ไปกินอะไรไหม พี่เลี้ยงเอง
แน่นะคะ งั้นหนูจะเลือกร้านที่แพงๆเลย พี่ธีเท่จังเลยนะปลื้มมากๆอ่ะพี่นี่นาเข้าไปทักดีกว่า กำลังจะรับโทรศัพท์ด้วย คงไม่เป็นไรสินะ พี่ธีค่ะ
โทรมามีอะไรยะนางชะนี
เอ๊ะ
อะไรนะเจอยามแซ่บๆอยู่หน้ามอเหรอโอ้ยช้าไปแล้วยะนั่นน่ะสามีฉันทุกคนเลยนะหล่อน หืมอะไรนะน้องปีหนึ่งหล่อๆก็เยอะเหรอตายแล้วคณะฉันไม่เห็นจะมีเยอะขนาดนั้นเลยอะเธอเธอรอฉันด้วยนะยะฉันจะไปส่องด้วยเว้นที่ฉันทีว้าย อย่าทำหูทวนลมนะยะ โอเคนะแกฉันหารถไปแป๊บหนึ่ง โอ้ยแถวนี้ฉันหาสามีไม่เจอซะด้วยสิไม่มีรถไปอ่ะขอโทรแป๊บนะ
What the fuck? เออจบเหอะ